สวัสดีครับพี่น้องปองโกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับยิน ถึงได้น้องบันคือมัน ถือใจเพิ่นแล้ว
สวัสดีจ้า ได้แล้วเด้บัดนี้ได้ขาแล้ว
เออ
เหลือแขนมันเด้บัดนี้
เหลือแขน
เหลือสีมุมมันนั่นแหม
เออ ขาแมงมุม
พี่น้อง ได้แล้วบัดนี้
แม่นโอ้
สายส้นโทรมาเมืองหัน
ย เออ
ได้หลายแล้วได้แม่พะนะ
เออ
โอ้ย ก็ หัวแต่สิเด่นประกอบสะดุ้งสนอก
เออ ยังบ่ได้สั่งเพิ่นไว้จังซี่ล่ะ
นั่นแล้ว
ใจเย็นเฮ็ดสะดุ้ง
นี่ตัวมาหอดประเทศท่านอยู่
แม่น เดี๋ยวเพิ่น
ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อทักแชทผู้ลูกมาราคาเป็นกันเอง
กุบกับกุบกับ เออ
แต่ขารวมยกนี่ประมาณ 700-800ราคาพ่อฟัง
แม่น ถึงด่างถึงหยังเลยติ
อันนี้สิซื้อไปให้พ่อยี่อุดนี่แล้วอยากได้หลาย
โอ้ห้วยพระเจ้าอุดก็มัก
มาก
ยกคือกันติดูนี่
อันซื้อไม่พอเลยเด้อฮะพออยากได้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 
เออ
ก็เลยสั่งไปเพิ่นละนี่
อืม
แต่ว่าเจ้าของสิยกหากินอยู่พี่ก่อนอยู่โกสุมก่อน
แม่น
บัดสิเมียก็สิขี่มอเตอร์ไซค์แบกเมียน้ำสายส้น
ปาน
ก็บ่แม่นพวกละ
พูนว่ะ
ตะขามันก็ท่าพระฮอดบ้านแพงบ่เนาะ
แม่น โกสมทาพาได้นี่
เบิดเด้
พูดอ่ะ
ท่าพระเป็นบ้านไผอ่ะ
ฮะ
ท่าพระบ้านไผ
พ่อเอกลิเจนะจ๊ะแม่ บ้านอยู่ท่าพระโกสม
บ้านอยู่
พ่อเอกลิเจคนจน
บ้านอยู่
บ้านอยู่โกสมท่าพระ
ท่าพระ
แม่น นี่
ผมเป็น
ผมเป็นพ่อเอกลิเจนะจ๊ะ
อยู่ที่
ท่าพระโกสม
ผมเป็นลิเก
คนจน
บ้านอยู่
โกสมท่าพระโอ้เอียงของเจ้านี่โอ้ย
อันบัดจังสี่คือเล่นได้อยู่
ฮะ
อันจังสี่คือเล่นได้อยู่
เอาอยู่ตารางเนาะ
ที่
มันบ่มีคนกดดันเด้
ขึ้นทั้งงานถ้ามันกดดันโลด
กดดันย่านทุกคนสอดแหม
หรือตดแตกปูดโลด
เออ คันสิเล่นไปก็ย่านคนสอดมากกว่าย่านบ่ได้เล่นก็ฟ้าวเว้าตัว
เจ้าเป็นยังก่อ
ฮะ
เจ้าเป็นยังก่อ
เป็นพ่อเอกลิเกคนจน
บ้านอยู่
บ้านอยู่โกสมท่าพระ
ผมเป็นนะ
พระเอกลิเกนั่นจ้ะ
<coughs> บ้านอยู่
ท่าพระโกสม
เลิศ
โอ้ นี่ถ้าตารางเล่นได้ตารางบ่มีคนสอด
ข่อยก็เคยเป็นนางเอกลิเกคือกัน
มีน
ย่าบอกเห็นว่ามึงมือในเปลี่ยน
เออเนี่ย
กอดน้อง
โอ้ย เนาะหนีบ่พ้นเพลงนี้อีกแล้ว
เอากับเพลงมักเนาะ
แม่นอ๋อพี่น้องต่อพอเรากำลังเรียกขาให้อยู่
ขางามขาเลี้ยวขาขาวขาเง่า
แม่น ผู้ใด
ถอดขางาม
เขตนี่ต้องมาสั่งอยู่นี่เบิด
ๆแม่
แม่นเพราะว่าเพิ่นมีไม้พอกไม้ไผ่เบิดเลย
คุณแล้วคุณแล้วถอดขานั่นก่อน
พูน แม่น
ขาดขาขาชี้ขานี่ไม่เป็นขาดัมมี่เด้ขา
สี่ขา ให้เพิ่นมัดให้พร้อมติ โอ้คือว่าเฮ็ดเอาซื้อด่างมาให้เฮ็ดพร้อม
ขา
สาเสร็จเรียบร้อย
ขา
นี่พี่น้องบ่เงินหยังดอกเงินเราไปยกสะดึงได้ปลานี่แม่
ไปครับ ไปท่องเก่า
แม่น ปลาข้าว
ไป
นี่
ไม่อย่างเลยคือหึ่งเลย
ถึงเพิ่นเฮ็ด ป่าเมื่อยเพิ่นเฮ็ดป่าเมื่อยไว้หลายปุกอยู่
ไม่อยากปากเมื่อย
ปลาร้า
เออค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายปุก ดูผู้ใดผู้ใด
ก็ได้อยากได้กัน
แม่นผู้ใดอยากได้สั่งมาแม่อสมเอารถ
จังว่ากัน ตัดหัวข้อเจ็ดทำสะอาดถูกหลักอนามัย
แม่น สองปุกสามปุกเราเฮ็ดไว้ หน้าปลาก็จังซี่ล่ะพี่น้องหน้าปลาก็ต้องเฮ็ด ปลาร้าไว้
ถนอมอาหารคุณอีสานถนอมอาหารไว้กินโดน
กินด่วน
เออคือปลาแดก
แม่นปลาแดก
ปลาแดกแปลกปลาล่า
คือว่าเฮ็ดไว้ถ้าแม่นบ่เฮ็ดปลาแดกก็กินบ่ทัน
เออ
นอกจาก
ปลาแดก
จำหน่าย นะครับ เราก็เทิงจำหน่ายเทิงอันนั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่า ยกสะดุ้ง อุ้ย
เอา
เพราะว่า เป็นจั่งใดมักสะดุ้งนี่จิตใจมาแต่
ถ้าเป็นสาวสำน้อย
โอ้แต่เป็นสาวทำน้อย
จน ตั้งแต่ตีนถอกฟ้าหอยเดี๋ยวนี้หอยถอกฟ้าตีน
โอ้แต่สมัยเรียนหนังสือนี่ก็ ไปจั่งซี้ล่ะติกับหมู่กับพวกหายกสะดอกสะดุ้งกัน แต่กี้ ไปก็ไปนำผู้เฒ่า
ขามันอยู่แล้ว
เรามักเฮ็ดตรง
ฮะ
มันเลยได้ดี
เออนั่นเห็นมั้
นั่น
แล้วแต่มันพรกัน
จ้า
โอ้สาธุ
พร้อมเดินทางบัดนี้
โอ
อาคู่
้ขาคู่
เดี๋ยว เอา
ขาไข่
อันแถมให้จักอันก็น้ำมันหักมันยังมันได้
เออนั่น หามันหัก
มีแถมพร้อม
สอง
นั่นโอ้
สี่ขาเนี่ยว่าเป็นขาลำมีดได้เป็นน้องขาสะดุ้งนะครับ
ย ขาสะดุ้งพี่น้องอย่าคิดว่าตีดัมมี่เด้อ
เอ้ย มาคะเดนั่น
เออ
นั่งอยุเตนั่น
เออธรรมดา
เดี๋ยวเอาสองขาไปเปลี่ยนจักอัน สำรองหามันหักมันขาด้
โอ นี่รถแถม
นี่หอดขาสำรอง
มัน บ่ได้แจ้งไว้ ได้เฮ็ดขาสำรองให้ไปให้สอง้อันเลย
โอ
โอ้ยเพีย
นั่น เฮ็ดไปพี่น้องมันจับเดี๋ยวนี่คือขาสะดุ้งเด้อแม่เจ้าจะไปเฮ็ดขา คีบเบ็ดเด้อ บ่แม่นว่าซื้อเอ็นมากับอันเบ็ดคันเบ็ดมาเฮ็ดเด้
ขาคู่เท่าไหร่พอ
ขาคู่ เคยเอาเท่าไหร่มันซื้อบ่ได้เลย
บ่ได้บัดนี้มันโดนเรา
มันสิบ่ขึ้นจักติแต่อันที่ไปซื้อซอง
อย่าฟ้าวขึ้นถือมา
บัดนี้สิบ่ขึ้นเด้อ
ใบเดียวหนึ่ง
มัดแล้วพี่น้อง
พร้อมเด้อเด้ดิ
พร้อมแล้ว
ความ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวหาแนวมัดให้อยู่นี่
พร้อมสิลอกลบ แสดงว่าสิไปมัดอยู่หน้างานพุ่นตินี่
แม่นสิไปขึ้นคู่อยู่พุ่น
โอ้ขึ้นคู่
ยกอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ห้วยบ้านย่างนี่ล่ะแม่
อยู่หม้องใดอยู่หม้องเฮายกแต่นั้นทางนั้นติ ทางสวนสาแหม
เออ
โอ้แต่คืออยู่แล้วบ่ติ
ถ้ามันขึ้นก็จังเสียวมาให้ใหม่
ว่าแม่นยกอยู่ไกล
จังหวัดพ่อ
เอาพอเก่านั่นล่ะ
ไปร้อยแล้ว
นั่นแม่ <laughs>
ตะกี้แม่ดาราสั่งสุปีมันมีใหม่เฮ็ดให้เรา
ครับ
เราขายเบิดตลอดคือกันเลยเฮ็ดน่ะ
เพราะว่า นี่เพียงให้พุ่นให้
เอา
ให้
ไป
บ่มีหน้าที่อันนั้นแหม
ธนาคารเพิ่นตัว
ธนาคารอยู่คนละมองคุณธนาคารธนาคาร
มีเงินก้อนมาน้อยกับปกเอ้ย
บ่มีหน้าที่อันใส่มีแต่หน้าที่เฮ็ด
โอ้เรา ตะกี้คนบ้านนี้ติแม่
เออ
นี่แม่
ฮะ
นั่งอยู่นี่
แม่นตะกี้ข่อยมาเกิดอยู่พี่ล่ะ
มันมาอยู่นำ
โอ้น้ำพอหยุด
จริง
ตะกี้เป็นคน บ้านนี้เราคนหลายบ้านดิ
ทอนจักบาทแม่ทอนจักบาท
มันนั่นก็ร้อยอันก็250ดอก
เออ
มีบ่
ทอนมา200ก็ได้แม่
เอ้
เอาให้ครับ
ให้ติปให้ติป
ให้ติปอีพอขายเราไปหาปลาอยู่เด้เราก็ได้มาเฮ็ดให้นี่
ชุดนี้แค่250ค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก
แม่น
นี่เห็นบ่ได้แล้ว
เนี่ย
มีรวดบาดนี่ได้คัน
ขอบคุณครับ นี่เขาได้เก็บ
ไปมันๆแน่นี่ยกขึ้นไป
ให้มันมาเด้
มัน
ไปเฮ้า
อ
เด้อไป
นี่ไปติ
เบิ่งอุปกรณ์ลืมหยังบ่บ่แม่นว่าไปฮอดพุ่นแล้วลืม
แม่ปวก
อย่าลืมของ
อย่าลืมของโทรศัพท์เช็คเบิ่งดีๆเจ้า
เป็นโรคไม่หวานบ่ฮึ
มันไม่หวานจ้ะ
ฮะ นั่นไม่หวานติแม่
แม่นก็ต้มก็กินได้เพราะยังอยู่แล้วกินดิบไม่ได้
บ่อันบ่แม่นน้อยหวานเด้อันนี้น้อยเลี้ยงน้อง
โอ้คนละหวาน บ่แม่นเด้อ
น้อยเลี้ยงน้อง
ไปบัดนี้
ไป เดี๋ยวเลี้ยวรถท่า สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังไร
เดี๋ยวบ่มีหยังไร
นะครับให้พี่น้องเบิ่ง จังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ